วาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุ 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 วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังภูธรรมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยาวินาสายะปริตังภูธรรมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโลควินาสายะปริตังภูธรรมังคลัง
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิกิตจิตตาปริตังพนันโต สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตะเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหะเต เกหวัตถุหิเขเต อุมาจายันโตเทวาชนะทาลวิสเมยะขะ คันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก
เขาเรียกใคร
ยาปุริวารวัฏฏะ
สวัสดีเก้าสวัสดี
นังสาทโวเมตุนันตุ
เมีย
ธัมมัสสวนการโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนการโร อายัมภทันตา ธัมมัสสวนการโรอายัมภทัน ตา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโม ตมธัมมาสสวะขาตาเสวเตนิตนโมมหาสังฆาสาปิวิโสตสีลติติโนนโมโอมัตยาลาชาสรัตนาตยาสสาทุกังนโมโอมกาติตาสตาสวะตุตยาสปินโมกาลาปภาเวนวิกาชันตุปัตตวานโมกาลานุภาเวนะสุวันติโหตุสัพพทานโมกาลาสเตเจนะวิธิมิโหมิเตจวา
เอาถาดไปให้เขาแล้วไม่ต้อง เอาถ้วยไปให้เจ้าบ่าวใส่บาตร แล้วที นี่ เอา เอาไปเลี้ยวเขาแล้วเอาไป ใส่บาตรเอา ใส่ แล้วที่
ปันติตานันจะเสวนาโภชาจะโภชนิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปเทสวาโสจะโภเพจะกตปุญญาตาอาตสัมมาปณิทิตเอตัมมังคลมุตตมังปาหุสาจันจะสีปัญจวินโยจะสุสิงขิโตสุภาสิตาจยาวาตาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปาทานังโปตตาลาสสังฆโหอนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังตานันจะธัมมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาจปานาจะสัญญโมอัปปมาโตจะธัมเมตุเอตัมมังคลมุตตมังคารโมจะนิวาโตจะสันโตทิจะกตัญญุตากเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังคันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมัสสะกาชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมมจริยัญจาริยสัจจานาทัสสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยาสนกัมปฏิอโศกังวิรจังเอมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกาตวานัสสะภะธรรมปราชิตาสัพพะทโสติงกาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันเต วิตังอิตวาหุลังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิโพเทรัตนังปณิตังเอเนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยตาจักาสากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังโพธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนเวชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอาตสตังปัสสะทาจาตาริเอตาริยุคานิโหติเตตากินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปลานินังปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตามนัสสะตังเอนะนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตาอมตังปิกาย
มันไม่เห็น
มุทานิพุติงโภชมาดาอิทังปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวัสมิงเตกีนปิจาอวิโรติจันตานิปันติทีรายตายังปฏิโกอิทังปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยมาตกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุโชจะสุโชจะสุวโชจะสมุตุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสังฆมุขวุตินันตินิโยจะนิปโกจะอาปะกะโปกุเลสุอนันุกิโตนะจะโพตังสมาชเลกินจิเยนวินโยปะเลอุปวเดยุสุกิโนวาเกวิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุกิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาเทกาวาเยมหันตาวามัชฌิมาลาสกา
ค่อยใส่ใส่เงินกี่บาท ฮะใส่เงินกี่บาท
นุกตุลาติตาวาเยจะติตาเยจะดูเลวสันติอวิทูเลภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเปตนาติมันเยตถาตตินังกินติพยาโรสนาปฏิกสัญญานาญมัญญาสโนกเมเชยมาตายตาติยังโกตังอายุสาเอกโพธมนุลังเยเอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเน
ใส่อะไรแล้วแต่ใส่เงินแล้วแต่ แล้วแต่เมย์ ไม่มีเงินสด เอาใส่เท่าไหร่ก็ได้ หรือไปโอนก็ได้ มองกล้องนะ
เอาไม่ใช่
โล
เออ ตัวมันมันมดเลยไงไม่ไหว ภาษาต่างประเทศ
พูดภาษาเยอะศรีสะเกษค่ะมาจากศรีสะเกษกัน
ค่ะภาษาเยอะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง
อิมัง
อิมัง
สุปะพยัญชนะ
สุปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โมทนัง
โมทนัง
อุทกังวลัง
โมทกะละลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปาริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปาริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีครตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งสิ่งของที่เป็นบริวาร
กับทั้งสิ่งของที่เป็นบริวาร
เหล่านี้
เหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งสิ่งของที่เป็นบริวาร
กับทั้งสิ่งของที่เป็นบริวาร
เหล่านี้
เหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
ตราบสิ้นกาลนานเทอญสาธุ
กรวดน้ำเลยครับ ที่กรวดน้ำ
เดี๋ยวโยมโยมอิสระได้แล้ว
จุ่มจับนะ
วางไว้ก่อน
เดี๋ยวจับกันน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าให้หมดแล้ว
ครบแล้ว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 
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ครบหมดแล้วห้าองค์
เอาแล้วเขาวางข้างหลัง
วางนี่นอนอยู่นี่ไม่เห็นเหรอ
นึกว่า
อันไหนอันไหนของเราเมื่อกี้เนี่ยอ่ะอ่ะอันนี้คือเขานั่นได้เลยใช่ไหม
ตรวจแล้ว
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
วิวาจันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติ ฆายุโก
ใช่ติดแล้วติดแล้ว
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง อนุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมังขันธานุภาเวนะปิฎกาตยานุภาเวนะชินสาวกา
แม่ขยับมาใกล้ๆพ่อเลย
สัพเพเตโร
ชิดชิดแม่ชิด
สัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกบลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวลาโสกาสาตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุยเตชะสาจยสิทธิธนังลาภังโสติภายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพกังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ตั้งใจกราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ฉันที่วัดฉันที่วัดอร่อยสั่งตรงมาจากอยุธยา
บากิองค์ที่สองยังไม่ได้ประเคน